สวยๆเลยทองนพเก้านะคะ อันนี้ บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สีสันจัดจ้านบอนสีที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม งามงามแต่ละต้น สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม วันนี้มาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีแต่สวยๆค่ะ มีไม่มากแต่อยากแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม ไปค่ะ ดูกัน <laughs> มาดูวันนี้เราจะขายกันเป็นเซตนะคะ คุณผู้ชม นี่มาดูเซตแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกของเจ้าวังนะคะ คุณผู้ชม นี่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปก็ไปเปลี่ยนกระถางเอานะ 4-5 ใบนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ลูกของเจ้าวังเหมือนกัน อันนี้เวลาถ้าเขากัดสีเต็มที่จะกัดเป็นสีชมพูเปรอะนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็มาต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าจอมทัพนะคะ 4-5 ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชม 4-5 ใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ต้นนี้อีก อันนี้เขาเรียกว่าลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ นี่ อันนี้เป็นลูกของมนต์สวรรค์นะคะ คุณผู้ชมก็สวยๆประมาณนี้4ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่4ใบใหญ่ ๆ เลย เซตนี้เราขายอยู่ที่200นะคะ คุณผู้ชม200ค่าส่งต่างหากนะคะ คุณผู้ชมขานี่4ต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมขาเซตนี้นะคะเซตแรกเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ แล้วก็มาดูชุดที่2นะคะ คุณผู้ชม ชุดที่2มีอะไรกันบ้าง ชุดที่2ก็มีเป็น อันนี้ก็จะเป็น ลูกเจ้าวังนะคะ เนี่ยลูกเจ้าวังหน้าเปลือเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะ ถ้าเขากัดสีเต็มที่เขาก็จะสวยกว่านี้นะคะ คุณผู้ชม4ใบใหญ่ ๆ นะ นี่ลูกเจ้าวัง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอ้หลวงราชเสน่หานะคะ คุณผู้ชมนี่หลวงราชเสน่หา เวลาเขาโตมาเต็มที่ใบเขาจะใหญ่กว่านี้ แล้วจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะคะ นี่3ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้อีก อันนี้เขาชื่อว่ากุมภกันนะคะ กุมภกันก็เป็นตระกูลยักษ์นะคะ เนี่ยอยู่ในตักรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมนี่ดู3ต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม3ต้นนี้อยู่ที่200นะคะ คุณผู้ชมนี่ สวยๆเลยนี่ใบใหญ่ๆเลยค่ะ คุณผู้ชม3ต้นนี้เซตนี้200นะ ไม่รวมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่าส่งต่างหากนะ นี่สวยๆเลย อันนี้เซต2เนี่ยจะมีชื่อทั้งสองอันเลย อันนี้ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หา อันนี้ก็จะเป็นกุมภกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าวังนะคะ เนี่ย เป็นบอลอันนี้ราคาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมที่จริงแล้วหนูขายอยู่ต้นที่200นะ อันนี้เจ้าวังก่อนเนี้ย200ถึง250อันนี้เอามาแบ่งปันกันค่ะ คุณผู้ชมเซตนี้นะคะ คุณผู้ชมขา เซตนี้อยู่ที่200นะคะเซตที่2นะคนไหนจะเอาก็บอกว่าเซตที่2นะอยู่ที่200นะคะคุณผู้ชมแต่ละต้นก็สวยๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็มาต่อด้วยเซตนี้อีกเซตหนึ่งอันนี้เป็นหลวงราชเสน่หานะคะคุณผู้ชม หลวงราชเสน่หาต้นจะเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกนี่สูงคืบกว่านะแล้วก็รากเขา นี่ดูรากเขาดีนี่รากเขาเยอะแล้วค่ะเต็มกระถางและพร้อมที่จะสวยได้แล้วนะคะอันนี้หนุมานออกศึก แล้วก็ต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ของมงกุฎเพชรนะคะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ของมงกุฎเพชรสวยๆเลยคุณผู้ชมดูดิ กำลังแทงหลอดมาอีกหลอดหนึ่งแล้วดู เซตนี้ก็200เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้เซตที่3นะนี่เซตที่3ก็200เหมือนกันก็มีหนุมานออกศึกแล้วก็มีหลวงราชเสน่หาแล้วก็ลูกของลูกไม้นะคะอันนี้เป็นมงกุฎเพชรนะคะคุณผู้ชมเป็นลูกไม้ของมงกุฎเพชรนะเซตนี้200นะคะคุณผู้ชมนี่เซตที่3นะถ้าคนไหนจะเอาก็บอกชื่อเซตมานะหนูจะได้หาให้ถูกนะคะคุณผู้ชม นี่งามๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาต่อด้วยต้นนี้อีกเซตหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า หนุมานเข้าเฝ้านะคะคุณผู้ชมสองใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยอันนี้สูงคืบกว่าเกือบ2 คืบนะใบใหญ่ๆแบบนี้เลยหนุมานเข้าเฝ้า แล้วก็ มัคควานรังสรรค์นะคะคุณผู้ชมนี่กำลังกัดสีเลยกำลังงามเลยค่ะมัคควานดูดิ นี่มัคควานรังสรรค์นะ3-4 ใบใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จอมทัพนะคะคุณผู้ชมจอมทัพก็4 ใบกับอีก1หลอดนะนี่อันนี้ขาย200เหมือนกันนะคะอันนี้เซตที่4นะคะคุณผู้ชม อันนี้มีชื่อทั้งนั้นเลยอันนี้ดูดิ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะอันนี้มัคควานรังสรรค์ อันนี้ จอมทัพนะคะคุณผู้ชมนี่จอมทัพอันนี้เซตนี้200เหมือนกันนะคะเซตที่4นะคะคุณผู้ชมบอนมีชื่อนะคะเท่ากับว่า ตกต้นเท่าไหร่เองเนี่ยพ่อ นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะราคาแบ่งปันเนาะแบ่งปันกันไปเลี้ยงค่ะคุณผู้ชม3ต้น200นะคะคุณผู้ชมค่ะแบ่งกันไปเลี้ยงค่ะค่าส่งต่างหากนะค่าส่งต่างหากไม่รวมค่าส่งนะคะเนี่ยสนใจก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะอยากได้บอนสวยๆอย่างนี้ไปเลี้ยงก็โทรมาหาหนูได้นะคะคุณผู้ชมมาต่อด้วยต้นนี้ต้นนี้สวยมากอันนี้ต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชมหนูให้ดูก่อนว่าฟอร์มอะเวลาฟอร์มเขาใหญ่นะเขาจะใหญ่เต็มที่มากแล้วบอนสีของ เศรษฐีสุพรรณเนี่ย เขาจะเป็น บอนสี สูงไม่เกิน2 คืบนะคะ ก้านของเขานะ แล้วเขาจะเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมดู สวยๆแบบนี้เลย นี่ เวลากัดสีอันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมดู เวลากัดสีจะสวยมากเลย อันนี้หนูมีลูกเขาแบ่งปันนะคะ เนี่ย หนูมีอยู่4ต้นนะ นี่อันนี้250นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าหนูมีแค่4ต้นสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้มันหายากมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะเหลือ4ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่มีแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชม ราคา250นี้พร้อมส่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมรวมส่งแล้วนะคะคือ250นี่คุณผู้ชมไม่ต้องเสียค่าส่งแล้วนะคะ เนี่ย สวยๆแบบนี้เลยดู นี่250สวยกว่านี้นี่ ไม่มีอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูแม่ของเขาอันนี้ต้นแม่นะ อันนี้ต้นลูกนะคะ คุณผู้ชมนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเศรษฐีสุพรรณนะคะ ชื่อดีมีความหมายนะคะ คุณผู้ชมคะชื่อดีมีความหมายน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นบอนสีที่สวยมากๆ สวยไม่มีที่ตินะคะ คุณผู้ชมรีบๆนะ คนไหนอยากได้โทรหาหนูนะ 0899212579 250 รวมส่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมไม่ต้องเสียค่าส่งแล้วนะคะ นี่ สวยๆเลยจ้า อันนี้เป็น พระนครนะคะ คุณผู้ชม อันนี้120 120พร้อมส่งนะ อันนี้120พร้อมส่งมีอยู่2ต้นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็120พร้อมส่งพระนครค่ะ ต้นนี้สวยค่ะ ดูกัดสีสวยมาก อันนี้ราคารวมส่งแล้วนะคะ120แล้วมาต่อด้วยต้นนี้ ต้นนี้สวยค่ะ คุณผู้ชม แล้วคนน่ะเขาเล่นกันเยอะมากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าสุรเสน สุรเสนนี่มีหูอยู่ใต้ใบนะ เวลาเขากัดสีมาเต็มที่น่ะเขาจะสวยมากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชมก็จะออกสีชมพูขาวเขียวน้ำตาลแบบนี้เลย ใบเดียวนี่เขาจะกัดสีได้หลากหลายสีนะคะสามใบสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นบอนสีสวยนะ กัดสีสวยแล้วเป็นบอนสีที่หายากและเป็นบอนเก่าด้วยนะคะ คุณผู้ชมพญาสุรเสนเนี่ยเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบนะ ถ้าเขาโตเต็มที่อันนี้ยังไม่มีนะคะ คุณผู้ชม นี่เขาก็จะสวยๆประมาณนี้เลย อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะพญาสุรเสนค่ะนี่อันนี้ก็สวยมาก อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็200พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ อันนี้สูงคืบกว่านะคะ คุณผู้ชม นี่พญาสุรเสนเหมือนกันมีอยู่2ต้นนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะมีอยู่2ต้นนะคะ แบ่งปันกัน อันนี้ราคาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยๆเลยดู พญาสุรเสนแบ่งมาอยู่มาต่อด้วยต้นนี้ ต้นนี้เหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะเขาเรียกว่าหัวใจมังกร2ใบกับอีก1หลอดนะ อันเนี้ย200พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม2ใบกับอีก1หลอด200พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมนี่สวยๆเลยดู กัดสีแล้วแล้วก็แทงหลอดอีกหลอดนึงอันนี้มีหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมเวลาเขาโตเต็มที่มาเนี่ยก้านกระดูกเขาจะเป็นสีเขียวแล้วเขาจะกัดสีแดงสดเต็มใบอย่างนี้เลยนะเขาเรียกว่าหัวใจมังกรเป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกบอนหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมขาเป็นบอนที่หายากแล้วก็น่าสะสมเวลาเขาโตมาเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเท่ากับฝ่ามือเรากลางนะแล้วจะกัดเป็นสีแดงเต็มเลยนะแล้วก็ก้านกระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะคุณผู้ชมพื้นใบจะเป็นสีเขียวสดแบบนี้เลยเขาเรียกว่าหัวใจมังกรนะคะเนี่ย200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสวยๆเลย อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมดูดินี่เขาป้ายเขียวด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่า ดาวเหนือกับธาตุบางแก้วผสมกันออกมาเป็นต้นนี้นะคะนี้อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะคุณผู้ชมเวลาเขาโตเต็มที่มาเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือเขากัดสีเต็มที่แล้วนะแล้วเขาจะโตได้มากกว่านี้อีกอันนี้เป็นบอนใบกลมนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นบอนใบกลมนะคะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ย สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้หนูขายอยู่ที่150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าดาวเหนือนะคะคุณผู้ชมดาวเหนือกับธาตุบางแก้วนะผสมกัน นี่ออกมาเป็นต้นนี้เลยอันนี้150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยดูสวยมากต้นนี้เวลาเขาโตเต็มที่มาเขาก็จะสวยได้จะสวยแบบนี้แหละแล้วก็ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชมกัดสีแล้วนะอันนี้เป๊ะเลยนะคะคุณผู้ชมสวยงามค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> นี่อันนี้เขาเรียกว่าเมืองสุรินทร์เป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยสวยแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอันเนี้ย4ใบใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้4ใบใหญ่ๆอยู่ที่350พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเมืองสุรินทร์ นี่4ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย350พร้อมส่งรวมส่งแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเสียค่าส่งอีกแล้วนะเป็นบอนใบกลมนะคะอันนี้หนูเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วจริงๆนะไม่มีแล้วจริงๆหมดแล้วหมดเลย4ใบใหญ่ๆแล้วค่ะคุณผู้ชมขาดูสวยมากอันนี้เมืองสุรินทร์นะคะเป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะคะคุณผู้ชมคะนี่4ใบใหญ่ๆแล้วก็แถมต้นนี้ให้อีกต้นหนึ่ง นี่แถมต้นนี้ให้อีกต้นหนึ่งอันนี้ พระนครนะคะนี่350แถมพระนครให้ต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ แถมพระนครให้ต้นหนึ่งคนไหนอยากได้ก็โทรมาหาหนูรีบๆนะต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมคะแถมพระนครต้นหนึ่งแล้วก็ เมืองสุรินทร์ต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ เมืองสุรินทร์ต้นหนึ่งพระนครต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแถม350พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะ สวยๆเลยจ้านี่งามๆเลยอันนี้ก็งามๆดู นี่นะ350พร้อมส่งนะเซตนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์นะคะ คุณผู้ชมหนูมีอยู่2ต้นนะเนี่ย2ต้นสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ คุณผู้ชมต้นแม่ของเขาสวยมากนะคะ คุณผู้ชมต้นแม่ของเขาจะสวยขนาดนี้เลยนะเขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์นะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากๆเลยเขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์นะคะ อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะอันนี้ต้นละ250นะนี่ ศิลานักปราชญ์ต้นละ250ราคาพร้อมส่งแล้วนะคะรวมส่งแล้วนะคะศิลานักปราชญ์สวยๆแบบนี้เลยเป็นบอนสีที่หายากนะคะเวลาเขากัดสีเต็มที่เขาจะสวยประมาณนี้เลยนะพื้นใบเขาจะเป็นสีม่วงนะอันนี้ต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชมหนูเอามาถ่ายให้ดูนะต้นแม่ของเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลยดู สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะต้นแม่อันนี้ต้นลูกนะต้นลูกต้นละ250นะคะคุณผู้ชมมี2ต้นหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะศิลานักปราชญ์นะคะคุณผู้ชมมาดูต้นนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าองคุลิมานนะคะคุณผู้ชมดู แม่อันนี้ต้นแม่มันนะคะคุณผู้ชมดู สวยมากนี่ต้นแม่มัน 3-4 ใบใหญ่ๆเลยดูแต่ละใบสวยมาก อันนี้ต้นลูกของเขานะคะคุณผู้ชมคะ นี่อันนั้นต้นแม่อันนี้ต้นลูกนะหนูมีอยู่ต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้200พร้อมส่งนะ2ใบกำลังกัดสีเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะองคุลิมานเป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกบอนสีหนึ่งเพราะเขาเป็นบอนสีเก่านะคะเป็นบอนสีเก่าและเป็นบอนที่หายากมากอันนี้200พร้อมส่งนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วเป็นบอนสีที่หายากมากคนเขาก็เล่นกันเยอะนะคะคุณผู้ชมคนไหนมีไว้ครอบครองนี่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ อันนี้อยู่ในตับของพุทธประวัติเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าองคุลิมานนะต้นลูกของเขาเนี่ยกำลังจะกัดสีค่ะคุณผู้ชมนี่1ใบกับอีก1หลอดนะคะอันนี้เขามีหัวแล้วนะมีหัวแล้วอันนี้200พร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ0899212579นะคะคุณผู้ชมองคุลิมานค่ะคุณผู้ชมคะ มาต่อด้วยต้นนี้ต้นนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยค่ะคุณผู้ชมโคตรสวยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าทองนพเก้าค่ะคุณผู้ชมสวยมากแต่ละใบดูดิ ฟอร์มใหญ่มากอันเนี้ยหนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะแล้วหนูมีแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมแต่ละใบดูเขากัดสี สวยมากๆเลยชื่อดีมีความหมายนะคะทองนพเก้าความหมายก็หมายถึงว่าสมบูรณ์พูนสุข สมบูรณ์พูนสุข9ประการนะคะคุณผู้ชมคะสุขภาพร่างกายทรัพย์สินเงินทองครอบครัวเพื่อนฝูง การงานราบเรียบราบรื่นนี่ สมบูรณ์แบบค่ะนี่เขาเรียกว่า นพเก้านะคะ คุณผู้ชมความสวยงามเขาก็จะประมาณนี้เลยแต่ละใบคุณผู้ชมขาดู เขาจะกัดสีไม่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมแต่ละอันดูดิสวยมากดูดิยังกับพลาสติกนะคะ คุณผู้ชมอันเนี้ย หนูมีลูกเขาแบ่งปันต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ นี่ต้นเดียวสุดท้ายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าทองนพเก้านะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ทองนพเก้าต้นหนึ่ง แล้วก็ ที่จริงพรานบุญเนี่ยหนูขายอยู่ที่ หนูขายอยู่ที่200นะคะ คุณผู้ชม แต่วันนี้หนูไม่ขาย200นะคะ คุณผู้ชมหนูเอามาเซตนี้นะคะ คุณผู้ชมคะนี่ ทองนพเก้าต้นหนึ่งพรานบุญต้นหนึ่งหนูขาย400พร้อมส่งนะคะในเซตนี้เลย นี่ ทองนพเก้าเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้400นะคะ คุณผู้ชม แถมต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งพรานบุญเนี่ยเขาเป็นบอนที่ชื่อดีมีความหมายนะแล้วก็น้อยคนที่จะมีเวลาเขากัดสีมาเต็มที่เขาจะเป็นสีแดงขีดขีดขีดแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม เป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งอันนี้แถมนะเมื่อก่อนเนี่ยหนูขายอยู่ที่200นะแต่ตอนนี้หนูเอามาแถมเนี่ยเซตนี้นะอันนี้400พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมทองนพเก้ากับ พรานบุญนะคะ อันนี้400พร้อมส่งอยากได้โทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชมคะ0899212579นะคะ คุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เซตนี้เลย400พร้อมส่งนะคะ400รวมค่าส่งแล้วนะอยากได้บอนสีสวยๆอย่างนี้ไปเลี้ยงโทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชมรีบๆเด้อมีอยู่ต้นเดียวเด้อหมดแล้วหมดเลยเด้อจ้ะ <laughs> แล้วมาต่อต้นนี้อันนี้สวยมากค่ะ คุณผู้ชมคะสวยจริงๆอันนี้นะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าลูกของศิลาหุ้มทองนะคะ คุณผู้ชม อันนี้4ใบใหญ่ๆสูงคืบกว่านะคะ อันนี้ลูกของศิลาหุ้มทอง อันนี้180พร้อมส่งค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้หมดแล้วหมดเลยนะเนี่ยเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้ว ลูกของศิลาหุ้มทอง180พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะ4ใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม สูงเกือบ2คืบนะ สูงเกือบ2คืบ ถ้าคุณผู้ชมเอาไปก็ไปใส่ตะกร้า เอาไปใส่กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่เขาก็จะฟอร์มใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะ4ใบใหญ่ๆ อันนี้180พร้อมส่งลูกของศิลาหุ้มทองนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้จะให้
สวยๆแบบนี้เลย
กระถาง
อันนี้เดี๋ยวหนูจะแถมกระถาง6นิ้วให้ใบหนึ่งนะ
6 นิ้วไป
ถ้าคนไหนซื้อนะ หนูจะแถมกระถาง6นิ้วให้ใบหนึ่งเอาไปเปลี่ยนเอานะคะ คุณผู้ชม นี่180แถมกระถาง6นิ้วให้ใบหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะพร้อมส่งแล้วนะคะ180เนี่ยพร้อมส่งแล้วรวมส่งแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้สวยมาก อันนี้5ใบค่ะ คุณผู้ชม5ใบแล้วเขาด่างด้วยนะคะ คุณผู้ชมนี่ดูดิ5ใบเขาด่าง บอนสีถ้าด่างนี่แสดงว่า คนเขาเล่นกันเยอะนะคะ นี่5ใบใหญ่ ๆ เลย อันนี้ลูกของมนสวรรค์กับ มนสวรรค์กับ เจ้าวังนะคะ คุณผู้ชมมนต์สวรรค์กับเจ้าวังอันนี้180พร้อมส่งเหมือนกันอันนี้ก็แถมกระถาง6นิ้วให้อีกใบหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมนี่เพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมนี่ใบ5ใบใหญ่ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ดู5ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย180พร้อมส่งนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมขารีบๆเด้อนี่ สวยๆเลยจ้าสนใจก็โทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชม ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมถ้าอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชมขา 0899212579 นะคะ คุณผู้ชมขาโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ คุณผู้ชมขา สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชมขาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูว่าเอ๊ะมีบอนสีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างหรือมีบอนสีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมขาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs>